<laughs> ซันเดย์นะบอ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs> เอดมิน
ย่า
เอา
<laughs> สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ
อ่ะย่าย่าย่าแต่งให้เป็นเอดมินย่าก็เลยพูดกับน้องเลย
อืม วันนี้จะมาอวยพรให้
เอดมินย่า
ยายยายน้อยนะคะ
ยายน้อย
ยายน้อยนะคะ ท่านจะเดินทางกลับ
ระวังไปหาแม่ผู้ใหญ่แม่ผู้ใหญ่บล็อก
ประเทศลาวนะคะท่านก็ขอให้เดินทาง
แม่ผู้ใหญ่
โดยสวัสดิภาพนะถึงจุดหมายอย่างปลอดภัยนะคะ ท่านเลยให้มาขอพรให้
ผู้ใหญ่อยู่นะ
เช้าวันนี้นะคะ
ว่าแม่ผู้ใหญ่จะบล็อกไหม
ท่านจะเดินวันอาทิตย์
หนึ่งสอง
วันอาทิตย์ก็วันนี้เนาะย่าเนาะ
วันอาทิตย์ก็วันนี้ก็ให้เดินทางด้วยปลอดภัยสวัสดิภาพนะคะ
นี่
ก็มันอันนี้ออกออกอันนี้มันไม่ได้ต้องไกลๆเวลาเราเอาไว้นี่เอาอันนี้ก็ได้
หึ โอ้
เมาหวนน้ำฝนพี่น้อง ฝนตกเปิดมือแม่เมื่อวานนี่ไปไส
อืม
ก็บ่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว ฮะ
เวลาเอาไว้แล้วมันมันออกอันนี้แล้วเอาชื่อไม่ได้
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กดเลยบ่ของเจ้ากะ
กดเลย
โอ้กดแล้วบ่
ก็ลืมก็ลืมตกไกล
โอ้
ๆไหว้ให้
เวลาไหว้ก็
ก็พูดเลยพูดเลย
เวลาไหว้ไม่ให้ออกสื่อนะคะ ก็เลย ถ่ายไกลๆค่ะ
ฝนเมื่อวานแมนค่ะ
ถ่ายไกลๆ
ตอนหัวค่ำตื่นฝน ธรรมะไปสวดมนต์เนาะค่ะเนาะไอ้ซันมัน
อืมขอให้
หลอกได้แต่
แม่น้อยเนาะคุณป้าน้อยเนาะ
คุณขอให้ยายน้อยยายน้อย
ยายน้อย
พูดพูดออกไปแบบนี้ได้ไหมย่า
ได้อยู่
อ๋อขอให้ยายยายน้อยนะคะเดินทางถึง ประเทศลาวอย่างปลอดภัยนะคะแล้วก็ได้ ขอให้แม่น้อยได้ได้เงิน ครบนะคะแล้วก็ได้ให้ได้เร็วๆนะคะ ที่ขายที่นะคะ
C H E T
ไม่ได้
ธิดาบอกมาต่อย
หืม
ไม่อ่านถูกไม่ถูกก็ขออภัยนะคะ
อัน เขาเขาให้ออกสื่อไหม
ไม่ออกเพราะว่าเออ เพิ่นให้ขอพรเฉยๆย่า
ขอพร
บอก <laughs>
เรื่องของเรื่องย่าอาชีอ่านหนังสือไม่เก่งไง
อืม
แอดซันเลยเป็นแอดมิน แอดมินคนป่วน พี่ชี้ส่งรูปมันให้ผมดูแล้วแม่ค่ะคุณตาขาวมากดให้แล้วจ้าขอบคุณนะคะคุณสายชนเนาะถูกค่ะนั่นไม่อ่านถูกเสยมาต่อย ทีนิดา ขอบคุณนะคะ ถ้าไม่มีโควิดคงเจริญยิ่งกว่านี้ค่ะแม่ค่ะของแถวนี้ตอนนี้ก็ฤดูหน่อไม้ไร่นะคะหน่อไร่แล้วเนาะ
ว่าเป็นหยังดอก
ก็ไม่มี
แต่ยังมาทันลำ
ผู้คนมาซื้อเลย
อันนี้ขอพรให้ขอพร
กอเลยนะคะกินก็ไม่หวานไม่ไหวนะคะ
ประเทศลาว วันจันทร์นี้ขอบะว้าวเฮอได้ เฮอ ไป อยู่ถึงทางที่ประเทศลาว ให้มัน มื้ออื่นมื้ออื่นเป็นวันจันทร์เนาะแล้วก็เฮอแม่น้อย ไปให้คิดแม่ไปเฮอ
ท่านจะเดินทางวันนี้นะคะ ขอให้เดินทาง ถึงจุดหมายอย่างปลอดภัย แล้วก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ
สาธุสาธุ แต่ว่าเฮาพี่น้องเพื่อนบ้านเฮา บะ
อืม อืม
เพิ่นว่าเพิ่นบะ
อืม นี่ย่าอีกอีกที่หนึ่ง
ฮะ
นี่อีกเจ็ดอีกเจ็ดดอก
ไม่เป็นไรไปไปลาวให้โซลพี
ไป
โซลพีก่อน เขาจะบอกว่าบะบะเฮาว่าเฮาบะบะเด้อ
อืม ล้างหน้าหรือยังนี่ตื่นแต่เช้าอะ <laughs>
เพิ่งตื่นเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ยเมื่อวานอีโยนผ้าตำมันนั้นเปิดมาสิ
หืม
ที่นี่ผ้าตำ เมื่อคืนนี่ลุงเอ็นนะลูกวิเปะโอ้โหเฮ็ดเถอะ
เปียกเบิดเหรอครับ
ฮะ
อืม
เปียก
เปียกเนาะ
เมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งเว้ยเนาะ
แห้ง
สวดมนต์ในกลางฝน
งานกลางคน
นี่ค่ะ แล้วก็มาขอพรจากแม่ โสระพีนะคะ
บะบะ
บะ
มาบะ
อืม
พี่น้องลาวเฮาเรารู้จักเลยว่าบะบะเฮามาบะ
อืม
แล้วเฮายังมาขอ แล้วเฮายังแก้เฮาเฮามาบะแล้วก็แก้บะ
บ้านมีขอมันบ่ครับคือ
อ๋อ
จ้า
กันบ่
แม่น
อืม เราจะไม่แก้
แต่ว่าเฮาอันนี้เฮา
อืม
ผู้ไทยผู้ไทยกับพี่น้องทั้งลาวนะเราเอิ้นว่าบะ
อืม
มาบะ
ครับ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุนะโตนะโต โยนะโตนะโต เพื่อไม่น้อยเมื่อไปแล้วขอให้เป็น ผลประสบความสำเร็จ คือได้ขายได้ คือขายได้ภายใน เร็วๆ ก็ขอให้แม่น้อยเดินทางฮอดลาวโดยสวัสดิภาพ โรคภัยยังเห็นหนีขอให้มียาใส่สู่สื่อสัตว์ทั่วห่อทั่วถึง อายุ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี้คงให้ลูกหลานเพื่อสามารถ ได้ไป ให้หลานเป็นไป เรื่อยๆ ด้วยเถินสาธุสาธุสาธุ เด้อเจ้าหอดบ้านเจ้ามีความปลอดภัยเด้อน้องเด้อ เขาก็เลย ไปค่ะ
นั่งที่ระบาคนคือเป็นสุ่มๆว่ะ
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว
<laughs>
ได้เยอะเลยนะ อ่ะหมดเป็นนาที
อ๋อเราอย่างกองเมืองฟ้า
ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ น้าต่ายก็ เอ่อขอพรให้ ยายน้อยนะคะยายน้อยเดินทางโดยปลอดภัยนะคะกลับถึง ประเทศ อย่างปลอดภัยนะคะแล้วก็ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะขอให้ได้ครบทุกบาททุกสตางค์นะคะ
เพราะว่าพี่น้องสปปลาว
สำหรับคลิปนี้นะคะน้าต่ายก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าต่ายกกอกด้วยค่ะขอบคุณค่ะ